ครับ สวัสดีครับ ผมเนียบบ้านเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มาถ่าย โรงเรือน Green house นะครับ ที่เราได้ทำ นะครับ ก็มาให้ชมกันนะครับ เป็นโรงเรือนขนาด5 คูณ 10 เมตรนะครับ พร้อมด้วยสแลนและก็โต๊ะปลูกผัก และก็ระบบ IoT นะครับ ตอนนี้กำลังสร้างโรงเรือนนะครับ เป็นโรงเรือน ด้วยมุ้งตะข่ายนะครับ 32 ตา คลุมด้วยพลาสติกนะครับ 200 ไมครอนนะครับ ตอนนี้ก็ทำการสร้างโรงเรือนเสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการวางระบบนะครับ ระบบของเราก็ตอนนี้ ในโรงเรือนนี้นะครับ จะลงด้วยระบบ IoT นะครับ แล้วก็เป็นการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกนะครับ ระบบ IoT ที่จะลงในโรงเรือนนี้ก็ได้แก่ในเรื่องของเซ็นเซอร์วัดความชื้นนะครับ วัดความชื้น วัด อุณหภูมินะครับ วัดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็มีในเรื่องของการพ่นหมอกนะครับ เพื่อควบคุมความชื้น ในเรื่องของพัดลมระบายอากาศนะครับ ภายในโรงเรือน นะฮะ อันนี้เราก็มาเดินดูรอบๆโรงเรือนนะครับ ตอนนี้ได้ทำการสร้างโรงเรือนนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการวางระบบนะครับ นี่นะฮะ เป็นขนาด5 คูณ 10 เมตรนะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ใช้ด้วยระบบ โซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเราจะเห็นโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะครับ หลังคาของเพิงนะครับ ในเรื่องของเป็นแหล่งจ่ายนะครับ ในการเลี้ยงระบบ นะฮะ โรงเรือนตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำตาลนะครับ หลังอบต.ตำบลน้ำตาลนะครับอำเภออินจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ติดกับสายเอเชียนะฮะ เป็นโครงการของปตท.นะครับ เพื่อส่งเสริมให้กับ เยาวชนนะครับ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำ การเกษตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่น้องๆนะครับ ที่ผ่านการอบรมแล้วนะครับ มาทำการเกษตรนะครับ นะฮะ พื้นที่ตรงส่วนนี้นะครับ นอกจากปลูกดาวเรืองแล้ว เท่าที่ผมสอบถามมาก็มีด้วยการพืชหลากหลายนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ก็จะเป็นในเรื่องของมัน หวานญี่ปุ่นนะครับ ที่จะลงในการเพาะปลูก ครั้งนี้นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับ เมื่อระบบลงเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับ เข้ามา ดูเข้ามาชมนะครับ ก็จะมีน้องๆนะครับ ให้ความรู้นะครับ ให้ข้อมูลนะฮะ เพราะตรงนี้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งเราลงระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ มาถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานนะฮะที่ดำเนินการวันนี้ก็ เสร็จสิ้นในเรื่องของโรงเรือนนะครับ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็น ถนนสายเอเชียนะครับ กิโลเมตรที่เท่าไหร่นะอ้อนช่างอ้อน
97
กิโลเมตรที่97นะครับ
หมายเลข32
ถนนหมายเลข32นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ แวะเวียนกันเข้ามานะครับเป็นโครงการของปตท.ก็จะเห็นโรงเรือนนะครับ อันนี้เป็นป้ายของการก่อสร้างของตำบลน้ำตาลนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะมีถนนเข้ามานะครับ มีบ่อน้ำนะฮะ แล้วก็ มีโรงเรือนมีตัวอาคารนะครับ เพื่อรับรองในการนั่ง ชมนะครับหรือเข้ามาศึกษาดูงานกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันอีกทีนะครับไม่น่าเกิน1 อาทิตย์นะครับก็จะเสร็จสิ้นในเรื่องของระบบต่างๆนะครับ ข้างบนนี้ก็โซลาร์เซลล์นะครับที่ใช้ในการปั๊มน้ำจาก บ่อตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็น จะเรียกว่าสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็จะทำการ ฝังท่อนะครับเพื่อที่จะดูดน้ำขึ้นมาใช้ภายในแท้งน้ำ 2,000 ลิตรใบนี้นะครับ แล้วก็วางปั๊มโซลาร์เซลล์ไว้ณจุดนี้นะครับ นะฮะเพราะว่าข้างนี้ข้างในแปลงนี้ข้างรั้วเนี่ยนะครับจะเป็นถนนนะครับถนนรอบบ่อ นะครับ โอเคครับก็ ขอจบคลิป สั้นๆเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะครับ มาอัปเดตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในการ วางระบบ IoT นะครับ ว่าจะมีอะไรยังไงบ้างมาให้เรียนรู้กันนะครับครับขอบคุณมากครับ